กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Facebook Television Twitter Page Instagram และโลกโซเชียลที่เกี่ยวข้อง การมีมานะวิริยะนี่นะครับท่านผู้ฟัง จุดไฟความคิดพิชิตมวลมารประสานปัญญานำหน้าเปลี่ยนแปลง มันเป็นหน้าที่พลเมืองตามบทบัญญัติ รัฐธรรมนูญ ในหลายมาตราทีเดียวนะครับท่านที่เคารพไม่ว่าจะเป็นมาตรา 63 มาตรา 78 หรือแม้แต่มาตรา 50 41 51 ที่ผมพูดก็คือรัฐธรรมนูญฉบับวันนี้แหละครับ 2560 เพราะฉะนั้นแฟนๆรายการผมไม่เชื่อหรอกว่าจะไปอ่าน คนไทยไม่เข้าใจรัฐธรรมนูญ นักกฎหมายใหญ่ๆด็อกเตอร์ศาสตราจารย์เองก็ไม่เข้าใจรัฐธรรมนูญ ผมหมิ่นไปได้เลยว่าตุลาการหลายคนก็พิพากษาผิด โดยเฉพาะคดีของผมในศาลแพ่งชั้นต้นผู้พิพากษาปล่อยขี้เถ้อ ไปเอารัฐธรรมนูญมาตราที่ไม่เกี่ยวข้องมาอ้างในปี 2550 ผมก็อ้างสวน 87 วงเล็บ 3 ผมในฐานะนักรัฐศาสตร์นักปกครองนักวิชาการคณะกรรมาธิการการปกครอง มีหน้าที่มีอำนาจในการที่จะสร้างองค์กรมาตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ ผู้พิพากษาไปเอามาตราอะไรไม่รู้ เลยหน้าแหกหน้าแตกตอนที่ผมอุทธรณ์และฎีกาแพ้ แต่พอแพ้แกก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรอะครับท่านที่เคารพ วันนี้กระแสสังคมพัฒนาไปสู่ การรุกฆาต ของบุคคลที่ ผมเรียกว่าสาวก ลัทธิประยุทธ์นิยม คือนิยมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคสช.ว่าเป็นคนดีของชาติ เพราะฉะนั้นวันนี้ในกระแสโลกโซเชียลในสื่อมวลชนทั้งหลาย 179 ช่องทีวีดิจิตอลกสทช.ก็เสนอข่าวกันยกใหญ่เลยครับท่านที่เคารพ คนฆ่าตัวตายน้องปลายฝนฆ่าตัวตายวาดรูปพลเอกประยุทธ์ แท็กซี่เมียก็ไม่มีที่ขายของหาลำไพ่ หาสตางค์มาเลี้ยงลูกอ่อนสองคนเซ็งเครียด ก็ไปนั่งบนสะพานพระพุทธยอดฟ้า ป้าป้านานา ก็ไปนอนขวางประตูกระทรวงการคลัง แสดงให้เห็นถึงดัชนีชี้ว่าสังคมวันนี้ ผู้คนทุกขเวทนา ที่พระราชกำหนดฉุกเฉิน 2548 ที่ขัดรัฐธรรมนูญ ได้มากดขี่บีทาเสมือนอำนาจคณะรัฐประหารใหม่ ผมเรียกว่าคณะรัฐประหารโควิด แต่มีคนกล้าพวกหนึ่งที่มากมายครับท่านที่เคารพ เขามีเป็นกระบวนการ propaganda process พวกนี้เป็นพระเป็นครูเป็นหมอครับ ไม่ใช่พวกไร้การศึกษา เป็นทนายความ ฟันธงเลยว่าไอ้พวกที่มาตายนี่คือพวกรับจ้างตาย จากขบวนการการเมืองที่ต้องการล้มพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคนดีของประเทศ ให้มาลายหายไปจากอำนาจรัฐบาล นี่มันฟันธงเลยมีชื่อจริงนามสกุลจริงผมตรวจแล้วเป็นด็อกเตอร์ด็อกเตอร์จริงด็อกเตอร์ปลอมด็อกเตอร์ใบอนุโมทนาบัตรผีไร้ญาติ เช็คประวัติย้อนหลังมันไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกครับท่านดีครับก็คือไอ้พวกเยี่ยวใส่ ป้ายราชสดุดี ป้ายสมเด็จพระสังฆราชเจิมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ มันเป็นแก๊งเดียวกับไอ้พุทธ เสนาบดีกบฏที่นั่งอยู่ไม่ร้อนรู้หนาวผัวใหญ่นุช พวกนี้คือพวกที่ มีอิทธิพลสูงสุดเพราะว่า มีแบ็คดีไม่ต้องรับผิดทางอาญาและทางแพ่ง ซึ่งในกระบวนการเหล่านั้นก็ประกาศชัดเลยโดยคำพิพากษาศาลแพ่งและศาลรัฐธรรมนูญว่าการชุมนุมเยี่ยวใส่ป้ายสมเด็จพระสังฆราช การยึด กระทรวงมหาดไทยขี้เยี่ยวการยึดแยกวัฒนะ เป็นการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญ เพื่อที่จะขับไล่รัฐบาลโกง <laughs> คดีอาญาที่ผู้พิพากษาเองก็ขัดแย้งกันอธิบดีธงชัยเสนามนตรีเพื่อนผมก็เขียนไว้ชัดว่านายสุเทพจะต้องถูกลงโทษ เพราะว่าเป็นผู้ที่สังหารคนมันจะไม่รับผิดชอบไม่ได้แต่แกก็แพ้เจ้าของสำนวน ทุกวันคนไทยก็ลืมไปหมดสิ้นแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้พวกอธิการบดีรองอธิการบดีหมอครู ที่เป่าปรี๊ดๆเขาก็ยังใช้ความเป็น หมอเป็นครูเป็นพระ ฟันธงเลยว่าไอ้พวกรับจ้างตาย ไอ้พวกที่ไม่มีเงินออมไอ้พวกที่ไม่มีวินัยมันก็มากันเป็นกระบวนการ ในขณะที่ฝ่ายบัวเหนือน้ำที่หลงไหลตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย ก็มุดโคลนไปอยู่ร่วมกับพวกบัวใต้ตม ไม่เห็นออกมาช่วยผมบ้างเลย สมาชิกวุฒิสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งอดีตปัจจุบันทั้งเลือกตั้งและ แต่งตั้ง หายหมดเลยนะครับ ไม่ยอมมาเสริมมาแต่งเลยว่ามาตรา 172 ในรัฐธรรมนูญ 2560 นั้นพระราชกำหนดทุกพระราชกำหนดจะต้องได้รับอนุมัติจาก รัฐสภาซะก่อน ถ้าไม่ได้รับอนุมัติก็ใช้ไปได้แต่ต้องรีบ ใช้คณะรัฐมนตรีเปิดประชุมวิสามัญรัฐสภา ถ้าอยู่ในสมัยปิดประชุมสภา ตรงนี้ผมก็ไม่เชื่อว่ามีคนไทยเข้าใจมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าคนไทยเรานั้นต้องมีคนที่ตัวเองศรัทธาเชื่อถือพูด ถ้าไม่ใช่คนที่ตัวเองจะฟังจะพูดจะเชื่อจะศรัทธาก็ปิด <laughs> ไอ้นี่มันชักจะไม่ค่อยเต็มบาท มันจะมีความรู้ได้ยังไงด็อกเตอร์ก็ไม่มีนำหน้าเห็นไหมครับท่านที่เคารพ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพหมอนี่ถ้าเป็นคนดีก็ดีเลอเลิศ แต่ถ้าเป็นคนชั่วหมอนี่แหละก็เป็นตัวอุบาทที่สุดเพราะ การรับรองการตายของคนในที่เกิดเหตุที่ผมไปสอบสวนเนี่ย ผมก็มีแต่หมอดีๆหมอสุจริต เขียนตามความจริงว่าตายเพราะอะไรถูกยิงข้างหน้าหรือยิงข้างหลังหรือยิงตัวเองหรือมีการฆาตกรรม แต่ถ้าหมอชั่วหมอรับสินบนมันก็เขียนไปตามที่ผู้มีอำนาจให้สัญญาณ นี่ก็มีมากครับท่านที่เคารพมันตั้งแต่ยุคสมัย สามแพะแล้วแหละ <laughs> ถ้าท่านเป็นนักสืบดีๆหรือว่าสนใจภาพยนตร์เรื่องสืบสวนสอบสวนนี่จะเห็นได้ชัดว่า คดีที่ผู้พิพากษาศาลฎีกาพิพากษาไปนี่มันไม่ได้ถูกเสมอไป แต่มันมีหลักฐานเอกสารจากหมอจากตำรวจจากการสอบสวนที่ ปกปิด หลักฐานสำคัญบางประเภท อย่างที่ผมเล่าฟังแล้ว เขายิงผมจากข้างหลังไม่ใช่ผมถูกยิงจากข้างหน้า ถ้าหมอสุจริตก็บอกว่ารูกระสุนข้าวเล็กรูกระสุนออกใหญ่นี่คือวิชา หมอทุจริต ก็อาจจะเปลี่ยนแปลง กรุ๊ปเลือดก็ได้ เป็นลูกชู้แท้ๆแต่รู้ว่าพ่อกรุ๊ป A แม่กรุ๊ป B ลูกออกมากรุ๊ป O ไปนู่น <laughs> แต่หมอก็เปลี่ยนได้ เพราะคำเขียนของหมอก็คือชอบแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่จะรู้เรื่องแบบ ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้วมันต้องเรียนวิชาสังคมวิทยามนุษยวิทยา แบบที่ผมเรียนมาด้วย ถ้าไม่เคยเรียนสังคมวิทยามนุษยวิทยาก็จะไม่เข้าใจหรอกว่ากฎศีลธรรมนะมันมาก่อนกฎหมาย เพราะฉะนั้นกฎศีลธรรมในอดีตเขาถึงไหว้ครูเขาถึงไหว้พระเขาถึงไหว้หมอ ทั้งพระทั้งครูทั้งหมอถ้าวันใดที่มันทุจริตเขาเรียกว่าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาวินาศ ผมเป็นคณะกรรมการตรวจข้อสอบครู 6,000 คน ถ้าผมไม่สุจริตใครจะมาว่าผมได้เพราะผมสามารถให้คะแนน100คะแนนจะให้60 70 80หรือให้10คะแนนได้หมดเลย และถ้าผมรับสินบนผมก็สามารถที่จะให้เบอร์ไหนก็ได้ที่ ผมรับแพง ให้เป็นข้าราชการไปเลย แต่ด้วยความที่ผมต้องตรวจตามหลักวิชาการตามแนวทางที่ผู้ออกข้อสอบวางแนวไว้ถ้าตอบแนวนี้จะต้องให้50คะแนนตอบแนวนี้ให้70คะแนนตอบแนวนี้ให้80ขึ้นไปแล้วแต่ดุลพินิจ เห็นไหมครับท่านนี้เคารพมันต้องซื่อสัตย์สุจริตกันทั้งนั้นเขาจึงให้สาบาน ต่อพระมหากษัตริย์ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีจริงไม่มีจริงไม่รู้แต่ว่าสาบานไว้ก่อน ให้ชิบหายตายโหงถ้าทุจริต ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพทุกวันนี้ รัฐบาลปฏิวัติโควิด 2563 เขาฉลาด รู้ว่าคนไทยชอบความหล่อชอบหมอ เพราะฉะนั้นจะเปิดสนามกอล์ฟก็ให้หมอมาพูดว่าสนามกอล์ฟแสงแดดดีที่เปิดเลย แต่ไม่มีใครพูดเรื่องเปิดร้านตัดผมที่ให้ผมไปตัดเท่าไหร่จะเปิดสักทีก็พูดมากว่าต้องเข้าทีละคนสองคนเห็นไหมครับเขาเรียกว่าอำนาจการเปิดมันน้อย เพราะฉะนั้นวันนี้ในสังคมนี้เราจะพบสัจธรรมมากขึ้น คำถามว่าจะให้สถานการณ์เหล่านี้ที่ปู้ยี่ปู้ยำคนทุกอเวทนามันหมดสิ้นไปได้ยังไง มันไม่มีทางหมดหรอกครับเพราะสังคมมันมี3ชนชั้นในประเทศไทยวันนี้1ชนชั้นผู้ปกครองและนายทุนสมคบคิดกันไม่ปิดแมคโครไม่ปิดเซเว่นอีเลฟเว่นรวยมหาศาลแค่เดือนเดียวนี่ กวาดเรียบเขาเรียกว่า monopoly เพราะฉะนั้นคนรวยไม่เดือดร้อนอะไร ชนชั้นกลางก็สามารถทำแอปพลิเคชันโกหกมอดเท็จได้ทำให้ญาติพี่น้องได้รับมาเลยจากกระทรวงการคลัง แต่ชนชั้นล่างซึ่งเป็นฐานสูงสุดของประเทศ จะทำอะไรได้ล่ะครับท่านดีครับบัญชีธนาคารก็ยังเปิดไม่เป็นเลย คนเหล่านี้คือผู้ทุกขเวทนาตัวจริงที่จะต้องอยู่กันในสามเศร้าเหล่านี้แหละ เพราะฉะนั้นคำประมาทของชนชั้นกลางและชนชั้นสูงมันถึงบอกว่าไอ้ประชาชนทำไมมันไม่มีเงินเก็บเดือนเดียวทำไมมันรอไม่ได้ แสดงถึงความไม่มีวินัยของมึงไอ้ผู้กองเบนบอกชัด นี่คือแนวความคิดที่กระจายอยู่ทั่วไปและทำให้สุเทพเทือกสุบรรณหลอกด้อมได้ว่า ชาวนาตายแล้วมาช่วยกันหน่อยพี่น้องชาวกรุงเทพอีปูยิ่งลักษณ์มันเอาเงินชาวนาไปหมดเพราะฉะนั้นใส่กระสอบผมใส่กระสอบผม ว่าแล้วสุเทพเทือกสุบรรณก็บอกไอ้แทน เอาไว้300 ล้านพอสวัสดีครับ